นี่คือตัวอะไรเนี่ย ท้องมันออกเหลืองๆนะ ตอนแรกนึกว่า ไส้เดือนนะครับ เห็นไหม ผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆ นี่ ตัวอะไร นี่นะ ถ้าเทียบกับนิ้วผมนะ นี่ อันนี้ นั่นนะนั่นคือหลอดสีเขียวๆข้างบนนั่นคือหลอด นะ ตัวอะไรไม่รู้เหมือนกัน ใช่ไส้เดือนไหม ไม่แน่ใจนะผมเกิดมาไม่เคยเห็นนะ ใครเคยเห็นตัวนี้บ้าง แต่ผิวมันก็คล้ายๆไส้เดือน นี่ เดี๋ยวจะลองเขี่ยดูนะว่ามันยาวแค่ไหนนะ รอแป๊บหนึ่งนะ ผมตั้งไฟก่อน พอดีพื้นไม่เรียบนะ ผมตั้งไฟก่อนนิดนึงนะครับ เอาละ คงไม่มาฉกนะ นี่หางมันอยู่ตรงนี้ หัวมันอยู่ตรงนั้น ตัวยาวสักประมาณเท่าหลอดนะ เลื้อยไปแล้วมันเลื้อยไปแล้ว นั่นมันเลื้อยลงไปแล้ว มันเลื้อยหลบแล้วโอ้ตัวใหญ่มากเลยนะ ตัวอะไรเนี่ย มันอยู่หน้าบ้านผมเองนะ มันเริ่มมุดเข้าไปแอบแล้วจะว่าเป็นงูดินนะไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องพวกนี้นะครับ ช่องริโชคพามาดูนะครับผม ให้ดูแค่นี้ก่อนนะ
ที่ผมเห็นเนี่ยมันเรียกว่าเขียดงูนะครับ เขียดงูแต่ละชนิดมีความยาวไม่เท่ากัน โดยมีขนาดตั้งแต่ไม่กี่เซนติเมตรไปจนถึงยาวที่สุดประมาณ 1.5 เมตร หรือ 150 เซนติเมตรนะครับ ตัวอย่างเช่นเขียดงูบนดอยสุเทพที่พบในประเทศไทย มีความยาวจากหัวถึงก้น 24 เซนติเมตรนะครับ ก็ เขียดงูเนี่ยเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกลำตัวยาวคล้ายงูหรือไส้เดือนไม่มีขาผิวหนังมีลักษณะเป็นปล้อง มีตาขนาดเล็กมากหรืออาจจะไม่มีตาเลย การรับรู้ความรู้สึกเนี่ยมันจะมีหนวดรับรู้ความรู้สึกหนึ่งคู่ ระหว่างตากับจมูกใช้ในการตรวจจับอาหาร อาหารของเขียดงูคือมันจะกินหนอนปลวกแมลงและสัตว์เล็กๆอื่นๆนะครับ เป็นอาหารของมันนะถิ่นที่อยู่ของมันก็อาศัยได้ทั้งบนบกและในน้ำจืด มีความสำคัญคือเป็นสัตว์ที่หายาก ในกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกและมีความสำคัญอย่างยิ่งในการจำแนกประเภทสิ่งมีชีวิต ทางชีววิทยานะครับ เขียดงูเป็นสัตว์กลุ่มเดียวกับพวกกบเขียดอึ่งอ่างคางคกกระปาด หรือปาด ซึ่งคำว่าปออาปอปอปาสระดอเด็กนะแต่บ้านผมเนี่ยแม่ผมจะเรียกกระปาดนะ ซึ่งเป็นกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก มีรูปร่างทรงกระบอก ยาวคล้ายงูหรือไส้เดือน ไม่มีขามีร่างกายเป็นป้องผิวเรียบลื่น ไม่มีเกล็ด ปกคลุมผิวหนังเหมือนงูตามีขนาดเล็กมีหนวดเป็นอวัยวะสัมผัส เขียดงูส่วนใหญ่ออกลูกเป็นตัว เขียดงูนะครับก็ ลำตัวเรียวยาวคล้ายงูหรือปลาไหล มีทั้งอาศัยอยู่บนบกในโพรงดินและในน้ำ โดยลดรูปโครงสร้างหลายประการซึ่งเป็นลักษณะที่พบกับสัตว์ ที่มีลำตัวเรียวยาว หรืออาศัยอยู่ในโพรงกล่าวคือหางมีขนาดเล็กมากหรือไม่มีเลย ไม่มีระยางขาหรือ ฐานระยาง นะครับ ในสกุล โอ้อ่านยากนะ E O C A E C I L I A ผม ไม่ได้อ่านมันภาษาอังกฤษมานานแล้วเอาเป็นว่าไปอ่านกันเอาเองแล้วกัน อ่านเดี๋ยวจะมั่วนะครับที่เป็นซากดึกดำบรรพ์มีระยางขาตามีขนาดเล็กและบางชนิดอยู่ในร่องของกระดูก กระโหลกและถูกชั้นหนังปกคลุมไว้ปอดข้างซ้ายมีขนาดเล็กหรือไม่มีขณะที่บางวงที่อาศัยอยู่ในน้ำ จะไม่มีปอดบางชนิดมีเกล็ดฝังตัวอยู่ในร่องที่แบ่งลำตัวเป็นปล้องการปฏิสนธิเกิดขึ้นภายใน โดยตัวผู้จะมีอวัยวะถ่ายอสุจิเจริญจากผนังของห้องทวารร่วม บางชนิดวางไข่ในน้ำและมีระยะเวลาของวัยอ่อนและบางชนิดวางไข่บนบกโดยไม่มีระยะวัยอ่อน ตัวเมียมีพฤติกรรมเฝ้าไข่แต่เขียดงูส่วนใหญ่กว่า75%ออกลูกเป็นตัว วัยอ่อนภายในท่อน้ำไข่ได้รับสารอาหารจากสิ่งผลิตภายในท่อน้ำไข่ มีลักษณะเด่นคือลำตัวเป็นปล้อง ปล้องของลำตัวโดยทั่วไป มีจำนวนเท่ากับจำนวนปล้องของกระดูกสันหลัง แต่บางชนิดอาจมีปล้องลำตัวจำนวน2ปล้อง หรืออาจจะถึง3ปล้องต่อกระดูกสันหลัง1ปล้อง โดยปล้องลำตัวปฐมภูมิเจริญขึ้นมาก่อน ต่อจากนั้นจึงมีปล้องลำตัวทุติยภูมิหรือปล้องลำตัวตติยภูมิเจริญขึ้นมาเป็นลำดับต่อมา เกล็ดของเขียดงูประกอบด้วยคอลลาเจนหลายชั้นเรียงซ้อนกัน และฝังตัวอยู่ในร่องตรงส่วนลึกที่สุดของปล้อง ลำตัวปฐมภูมิ โดยเรียงเป็นลำดับต่อเนื่องกันในแนวเฉียง กะโหลกของเขียดงู มีชิ้นของกระดูกยึดติดกันแข็งแรง และส่วนใหญ่ ไม่มีช่องเปิดที่กะโหลก นอกจากช่องเปิดของอวัยวะรับความรู้สึก ได้แก่ตาจมูก หนวด ในบางวงมีชื่อเปิดบริเวณขมับ ไม่ใช่มีชื่อเปิด ในบางวง มีช่องเปิดบริเวณขมับ กระดูกกะโหลกจึงขยับได้บ้าง ฟันที่ขากรรไกรบนเนี่ยนะ ฟันที่ขากรรไกรบนเนี่ยอยู่บนกระดูก premaxilla กระดูก maxillopalatina และกระดูก vomer มีอวัยวะรับรู้จำเพาะคืออวัยวะที่แลดูคล้ายหนวด ที่เจริญขึ้นมาจากช่องเปิดที่อยู่ระหว่างตากับช่องเปิดจมูก ตำแหน่งของช่องเปิดหนวดแตกต่างกันในแต่ละชนิด ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญใช้ในการอนุกรมวิธาน สัดส่วนความยาวของหนวดที่โผล่พ้นช่องเปิดออกมาก็แตกต่างกันในแต่ละวง โดยหนวดเป็นโครงสร้างเชิงซ้อนประกอบด้วยกล้ามเนื้อต่อมและท่อ การเจริญของหนวดสัมพันธ์กับตาและอวัยวะ จาคอบสัน ซึ่งทำหน้าที่รับรู้สารเคมี เขียดงูแบ่งออกได้ทั้งหมด 9 วงประมาณ 200 ชนิด โอ้โห เยอะเยอะแยะเลยนะ กระจายพันธุ์ทั่วไปในเขตร้อน ยกเว้นบนเกาะมาดากัสการ์ และทางตะวันออกของเส้นสมมุติวอลเลส นะครับ ในประเทศไทยพบได้1วงเช่น เขียดงูเกาะเต่า เป็นต้น โอ้ ผมก็มา อ่านดูให้ความรู้ทุกคนไปในตัวนะครับ